สวัสดีครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมา กล่าวถึงนะครับผู้ตรวจสมุดปพ5นะครับ สมมุติว่าผมได้รับลิงก์มาแล้วนะครับ ก็คือได้ URL เว็บที่เอาไว้สำหรับตรวจใช่ไหมครับ เราก็จะดูตามกลุ่มสาระของเราเอง อันนี้ก็จะมีสรุปรวมด้วยว่ามีทั้งหมดกี่คนครับ แล้วก็ มันก็จะแยกสีให้นะครับ เราก็จะตรวจเฉพาะกลุ่มสาระเราที่เป็นสีแดงครับ เราก็ดูว่าโอเค เราได้ตรวจมาแล้วว่าเป็นวิทยาการคำนวณเราก็โหลดไฟล์ของ คุณครูในหมวดนะครับมาดู ก็ตรวจว่าโอเค มีอะไรครบไหมผิดพลาดตรงไหนไหมนะครับ ถ้าโอเคแล้วว่ามันไม่ผิดพลาดนะครับ ไม่ผิดพลาดนะครับ เราก็กดที่รูปนี้ครับรูปดินสอ เราจะมีปุ่มหนึ่งนะครับวันนี้ นะครับที่จะแตกต่างกับของที่คุณครูได้อัปโหลดไปนะครับ ตอนนี้สถานะว่ายังไม่ตรวจใช่ไหมครับก็กดที่ตรวจแล้ว เราก็กดบันทึก หลังจากที่เรากดบันทึกแล้วนะครับผู้ตรวจนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้เรา ก็แสดงว่าเสร็จสิ้นกระบวนการของการตรวจปพ5แบบออนไลน์นะครับ ก็คุณครูฝั่งของคุณครูอ่ะก็จะเห็นจากเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวด้วยนั่นเองครับ